สตีฟ จ๊อบ
สตีฟ จ็อบ สตีฟ จ็อบ และเขาถอนหุ้นออกไปตอนที่ เป็นเป็นแม็กอะเป็นยังไม่ได้เป็นเป็นแม็กอินทอช ตอนเป็นแม็กอินทอชอะยังไม่เป็นแม็กอินทอชอะเขาถอนหุ้นออกไป คือเขารู้สึกว่าตลาดมันไปไม่ได้ เขาก็เลยถอนหุ้นออกไป สุดท้ายวันนี้ไมโครไอเป็นไงคะสตีฟ จ็อบแอปเปิลโตไหม
โต
โต แต่เขาก็ เหมือนเดิม ดูบ้านเขาดิคะ หยกจะบอกท่านว่า แล้วในหนังใครไปดูสตีฟ จ็อบบ้าง
ดู
คนที่ไม่ได้อะไรเลยคือคนนี้แหละ คนที่ไม่ไม่โดนถอนชื่อออกไปอ่ะ คนนี้แหละเพราะเขาถอนหุ้นออกไปหยกจะบอกท่านว่า วันนี้มีใครหลายคนที่เดินตามเรามา แล้วเขา เซ็นใบขาว ขอลาออก ให้ท่านจำภาพผู้ชายคนนี้เอาไว้ คนที่ไม่ได้ไปต่อคือคนที่เลิกทำ หรือทำไม่ได้คะ
เลิกทำ
เลิกทำธุรกิจเครือข่ายไม่มีคำว่าล้มเหลว มีแต่คำว่า
ล้มเลิก
ล้มเลิก ฉะนั้นโยกจะบอกว่าวันนี้ถ้าท่านถอดใจกับตัวเอง ท่านก็ไม่ต่างอะไรกับผู้ชายคนนี้
คนนี้
เราไม่ต้องไปสนใจค่ะ ว่าใครจะถอดใจออกไป แต่ท่านคิดเสมอว่าท่านคือสตีฟ จ็อบส์ ในธุรกิจ เครือข่าย แค่นั้นเองอะง่ายไหมคะ
ง่าย
ง่ายมาก แล้วการทำงานค่ะหนึ่ง